โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครยามาโตะนะครับผมก็จะเป็นยามาโตะนะครับร่าง 6 ดาวนะครับผมก็จะเป็นร่างไฮบริดนะครับซึ่งตัวละครนี้นะครับวิธีการได้ก็คือเราต้องทำการ EVO นะครับโดยการที่เราต้องมียามาโตะนะครับ2ตัวนะครับยามาโตะ5ดาว2ตัวนะครับแล้วก็ออฟนะครับก็ต้องมี1อันนะแล้วก็จะมีทางด้านของวิญญาณนะครับก็วิญญาณที่ต้องมีก็คือของด่านม็อบนะครับก็จะเป็นวิญญาณสีเขียวนี้นะครับโอเคต้องใช้ถ้าผมจำไม่ผิดมันใช้ประมาณ3อันนะครับผมก็ยามาโตะ2ตัวนะครับซึ่งยามาโตะกับออฟที่เอาไว้ EVO เนี่ยหาได้ยังไงนะครับหาได้จากอีเวนต์วาเลนไทน์เลยนะครับผมส่วนยามาโตะนะครับจะใช้แลกนะครับอยู่ที่15 candy นะครับผมแล้วก็ออฟของยามาโตะนะครับใช้อยู่ที่25 candy ในการแลกเนาะก็สามารถไปหากันได้นะครับผมก็โอกาส drop ของ candy นะครับมันจะอยู่ที่1ครั้งนะครับผมชนะ1ครั้งจะได้1 candy เนาะเรามาดูกันที่ stat ของยามาโตะเลยดีกว่านะครับผมตัวละครนี้นะครับวางนะครับอยู่ที่400นะครับค่าวางอยู่ที่400นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวธาตุน้ำนะครับ มี skill กดนะครับผมแล้วก็แช่แข็งได้นะครับตัวละครนี้ครับเป็นตัวละครวางพื้นเนาะแล้วก็ damage อยู่ที่ 13,000 นะครับโจมตีอยู่ที่6วินะครับระยะ50ก็ตัวนี้นะครับ boost attack นะครับอยู่ที่ 15% นะครับแล้วก็ boost ตังอยู่ที่ 10% โอเคครับสำหรับตัวนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมโอเคครับสำหรับค่าวางอยู่ที่400นะครับผมวางไปเลยนะครับนี่เลยนะครับถ้ายืนก็จะประมาณนี้นะโอเคนะครับโอเคครับแล้วก็ มานะครับเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันของยามาโตะกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะตีแล้วก็จะ freeze เลยนะครับ ปึ๊บนี่ นะครับผม ก็เหมือนเป็นการทุบพื้นนะครับแล้วก็น้ำแข็งก็ผุดออกมานะครับประมาณนี้โอเคครับอัพขั้นแรกนะครับใช้เงินอยู่ที่ 1,600 นะครับผม damage เพิ่มเป็น 61,800 นะครับ ขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ 2,500 นะครับ damage เพิ่มเป็น 117,000 นะครับระยะเพิ่มเป็น70ก็จะเปลี่ยนมันจะเป็นแอนิเมชันใหม่นะครับแล้วก็ตีทรงโคนเหมือนเดิม ปึ๊บนะครับโอเคเป็นการ ชาร์จพลังแล้วก็พุ่งไป ปึ๊บนี่นะครับแล้วก็พุ่งไปนะครับประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีเลยนะเพราะว่ามัน แช่แข็งได้เลยนะครับตั้งแต่วางไว้โอเคครับอัพขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ 3,500 นะครับ damage เพิ่มเป็น 206,000 นะครับ ขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ 5,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 344,000 นะครับระยะเพิ่มเป็น 85 โอเคครับผมก็ทรงโคนนะครับก็จะตีขยายใหญ่ขึ้นนะครับ โอเค เป็นการพ่นน้ำแข็งไปนะครับผม แต่ skill มันเหมือนจะเป็น AOE เลยนะแต่มันจะเป็นการพ่นน้ำแข็งไปด้านหน้าเนาะโอเคครับอัพขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ 7,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 551,000 นะครับ ขั้นต่อไปนะครับชิ้นเงินอยู่ที่ 10,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 827,000 นะครับระยะเพิ่มเป็น 120 นะครับ โอเคอันนี้ก็จะมี skill กดมาแล้วนะครับ ส่วนแอนิเมชันเหมือนเดิมนะครับผม นะครับเดี๋ยวเรามาดู skill กดเลยดีกว่านะครับว่าทำอะไรได้เนาะสำหรับ skill กดนะครับผมเมื่อเรากดไปนะครับมันก็จะ แช่แข็งนะครับทั้ง map นะมันจะแช่แข็งได้ทั้ง map เลยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะมี damage ด้วยมั้งนะครับเวลาเรากดไปมันก็จะทำ damage ด้วยมั้ง นะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลบยามาโตะออกก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะวางตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันสามารถแช่แข็งได้ในระยะนอกวงหรือเปล่านะ โอเคมา ปึ๊บนะครับ ตอนนี้ ผมจะกด skill เลยนะปั๊บนะครับโอเคนี่เลย มันก็จะสามารถหยุดนะครับหยุดได้เลยนะครับนอกวงก็หยุดได้นะก็ส่วนเวลาหยุดนะครับมันหยุดได้เท่าไหร่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับทุกคนก็ลองนับกันดูเนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับเมื่อยามาโตะนะครับโดน buff damage อยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับโอเคนะครับตอนนี้ damage อยู่ที่ 827,000 เนาะผม buff ไปเลย ตอนนี้ครับ damage อยู่ที่ 2,890,000 นะครับผมโจมตี6วินะครับระยะ144โอเคครับสำหรับยามาโตะก็จะประมาณนี้นะครับก็ตัวนี้นะครับวางได้มากกว่า1ตัวเนาะนี่นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ